บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ขอความสันติสุขจงมีแด่นักเรียนและก็ผู้ปกครองนักเรียนทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะมาเรียน นะครับบทเรียนนะ on hand นะครับนะสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่2นะครับนะ สำหรับวันนี้นะครับนะบทเรียน on hand นะครับ นะเราจะมาเรียนรู้นะครับเรื่องหนึ่งก็คือ นะ สระในภาษาอาหรับนะครับ สระในภาษาอาหรับ นะ นะครับก็ไปแล้วนะครับนะ การที่เราจะอ่าน นะในภาษาอาหรับเนี่ยมันจะมีสระอยู่นะครับ นะสระdi atas นะ duduk di bawah นะ duduk di depan นะซึ่งยังไงครับเสียงในแต่ละ เสียงเนี่ยนะครับมันก็จะแตกต่างกันไปนะครับนะสำหรับวันนี้นะครับ นะสระ นะถ้าเรามาผสมคำเนี่ยนะครับนะเป็นประโยคแล้วก็เป็นคำเนี่ยนะครับ นะมีความหมายนะครับหรืออาจจะไม่มีความหมายนะก็ได้นะครับจะมาเรียนรู้กันนะครับนะ ในคาบนี้นะครับวันนี้นะครับสระในภาษาอาหรับเราจะมาเรียนรู้นะครับนะ ฟัตฮะ ฟัตฮะ นะ หลักการนะก็คือ นะเราจะฟัตฮะบุโกนะก็เปิดนะเวลาอ่านก็จะเปิดปาก นะงางอมูลนะมาสบายสบายdi atas นะเนี่ยนะครับdi atas นะ ต้อง งอมูลนะฟัตฮะสระอานะถ้าเทียบกับสระในภาษาไทยก็คือสระอาฟัตฮะนะยกตัวอย่างนะครับนะ กา บา อันนี้ฟัตฮะหมดเลยนะครับยกตัวอย่างนะเราจะยกคำตัวอย่างมานะครับนะ ฟา กา ตาบา นะงางอมุลแล้วนะอ้าปากไหม นะถ้าสมมติว่านะใครเนี่ยอ่านแล้วเนี่ยนะจะปิดปากนะแสดงว่าอ่านไม่ถูกนะ ครับนะยาลาซา งางอมุลอาดอรอบา นะครับลองอ่านนี้ดูนะ อ่านตาม กาตาบา โอเคนะถูกต้องนะมาชาอัลลอฮ์นะครับ ยาลาซา อ่านตามโอเคนะเนาะต่อไปดอรอบา นะครับอัลฮัมดุลิลละห์นะครับนะซึ่งวันนี้นะเราก็จะนะมารู้นะครับนะ baris atas dulu fathah dia duduk di atas นะ ครับนะ baris atas fathah งงmulut kataba jalasa daraba ปากงงmulut baca นะทีนี้ นะครับนะตอนท้ายเนี่ย นะ เป็นกิจกรรมมานะครับกิจกรรมทุกอย่างถ้าเราทำครั้งหนึ่งต้องมีกิจกรรมนะจะแห่นะแบบฝึกหัด นะให้นักเรียนไปหาคำ นะคำ นะคำ 10 tak banyak dia เขียนลงสมุดเลยนะครับเขียนลงสมุดเลย นะครับเขียนลงสมุดจำนวน5คำ นะ5คำ cari dalam Quran pun tak apa adalah นะ cari hak baris นะ fathah di atas นะเขียนสมุดเลยเป็น5คำ นะ10นะ ตัวอย่างอันนี้เป็นคำยกตัวอย่างนะครับอย่าไปลอกลงสมุดนะครับ ให้นักเรียนหาเองนะครับ นะ ada fathah นะครับนะวะสุดาดะทำเสร็จแล้วนะครับ นะ ก็ขอกรุณานะครับนะให้นะผู้ปกครองช่วยนะถ่ายภาพแล้วก็ส่ง นะภาพลงไปในกลุ่มนะกลุ่มห้องของเรา นะครับนะสำหรับคาบต่อไปก็เราจะมารู้เกี่ยวกับ นะ กัสเราะห์pula นะ baris bawah นะมันเป็นยังไงนะสำหรับวันนี้นะครับนะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์